สำนักงานคปภ.และภาคธุรกิจประกันภัยมอบของขวัญปีใหม่ ไมโครอินชัวรันส์ คุ้มครองครอบคลุมสองกรมธรรม์ กรมธรรม์ประกันภัยกลุ่มปีใหม่ เที่ยวไทย ปลอดภัย คุ้มครองสูงสุด หนึ่งแสน บาท คุ้มครองการสูญเสียชีวิต มือ เท้า สูญเสียสายตา ทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง เนื่องจากอุบัติเหตุ จำนวนเงินเอาประกันภัย หนึ่งแสน บาท คุ้มครองการสูญเสียชีวิต มือ เท้า สูญเสียสายตา ทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง จากการถูกฆาตกรรมลอบทำร้ายร่างกาย หรืออุบัติเหตุจากรถจักรยานยนต์ จำนวนเงินเอาประกันภัย ห้าหมื่น บาท ค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพเนื่องจากเจ็บป่วย จำนวนเงินเอาประกันภัย ห้าพัน บาท ผลประโยชน์ค่ารักษาพยาบาลเนื่องจากอุบัติเหตุตามจำนวนที่จ่ายจริง จำนวนเงินเอาประกันภัย ห้าพัน บาท บริษัทประกันภัยที่เข้าร่วมโครงการ ประชาชนสามารถรับสิทธิ์ได้ที่ผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการ และกรมธรรม์ประกันอัคคีภัยที่อยู่อาศัย ปีใหม่สุขใจ บ้านปลอดภัย คุ้มครองสูงสุด สามหมื่น บาท คุ้มครองไฟไหม้ ฟ้าผ่า ระเบิด กรณีสิ่งปลูกสร้างเป็นคอนกรีต จำนวนเงินเอาประกันภัย สามหมื่น บาท กรณีสิ่งปลูกสร้างเป็นอาคารครึ่งตึกครึ่งไม้ จำนวนเงินเอาประกันภัย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท กรณีสิ่งปลูกสร้างไม่เป็นตึก ไม่เป็นอาคารครึ่งตึกครึ่งไม้ ไม่เป็นห้องแถวไม้จำนวนเงินเอาประกันภัย หนึ่งหมื่น บาท กรณีสิ่งปลูกสร้างเป็นห้องแถวไม้ จำนวนเงินเอาประกันภัย ห้าพัน บาท การขยายความคุ้มครองการเช่าที่อยู่อาศัยชั่วคราว จำนวนเงินไม่เกินวันละ สามร้อย บาท และรวมแล้วไม่เกิน สามสิบ วัน ตลอดระยะเวลาเอาประกันภัย คุ้มครองภัยจากลมพายุ น้ำท่วม แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด คลื่นใต้น้ำสึนามิ หรือลูกเห็บ จำนวนเงินเอาประกันภัย หนึ่งพัน บาท รวมถึงการประกันภัยโจรกรรม คุ้มครองการลักทรัพย์ที่ปรากฏร่องรอยงัดแงะ การชิงทรัพย์ การปล้นทรัพย์ที่อยู่อาศัยปัจจุบันของผู้เอาประกันภัย จำนวนเงินเอาประกันภัย ห้าพัน บาท บริษัทประกันภัยที่เข้าร่วมโครงการ ประชาชนสามารถรับสิทธิ์ได้ที่ผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการ ทั้งสองกรมธรรม์มีระยะเวลาการคุ้มครองยาวนาน สามสิบ วัน ระหว่างช่วงอายุ ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ ปี ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดินทางปลอดภัย มีประกันภัยคุ้มครอง คปภ.คุ้มครองผู้ทำประกันภัย ประกันภัยคุ้มครองคุณ